โอเคครับผมก็อยู่กับเกมวันพันแมวนะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี ที่ สามร้อยเก้าสิบแปด นะครับ ก็ลงคลิป ห้าโมงอีกแล้วนะครับ ก็ไม่มี ไอ ดี เลยตื่นเช้านะ แต่ ไอ ดี หมดนะครับ อ่ะ ก็เหลือเป็น ไอ ดี นี้นะครับ ผมไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ เริ่มที่พลังนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้าน เลเวล เจ็ดสิบสอง อันดับลานประลอง สามร้อยยี่สิบเอ็ด สามสองหนึ่ง เลยนะครับ โอเค อันดับพลังอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ผ่านด่านที่ เจ็ดร้อย ตัวละครสุดแกร่งที่ หนึ่งพันห้าร้อย กิว อันดับที่ สิบหก ครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ Plus นะครับ อ่า มีวัคซีนแมวร่างสอง บาคุซัน เอส อาร์ Plus ราชาทะเลลึก พุลิพลิสเนอร์ ราชาใต้ดิน แห่งท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ จักรพรรดิเด็กเกลูกระซุป วัคซีนแมวครับ ของดองก็ไม่ ไม่มีแล้วกัน อ่า ถือว่าไม่มีของดองนะครับผม อ่า ไปดูตัวละครกัน อ่ะ ก็ยังเป็นกรอบ กรอบทองอยู่ อ่า ไอเทมสองนะครับผม ตาสองนะ อัพได้ป่ะ อัพได้อยู่นะครับ เฮ้ย อัพ อัพสวยอยู่นะ อ่า ไอเทมสอง ตาสอง อัพให้ไอตัวนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย อ่ะ ได้เท่านี้นะครับผม นิดหน่อย โอเค ด้วงไอเทมสอง ตาสอง เป็นเซตอะไรดี เอช พี บาคุซันล่ะ เป็นโจมตีนะครับผม ความเร็ว อ่า วัคซีนแมวนะครับ เป็นอะไรความเร็วหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็เป็นโจมตี ไอเทมสอง ตาสองนะครับ เด็กไอเทมสอง ตาหนึ่ง เป็นเซต อ่า โจมตีนะครับผม ความเร็วมีหนึ่งชิ้น อ่า ราชาใต้ดินเป็นโจมตีนะครับ ไอเทมหนึ่งตาหนึ่ง หน้ากากหวานวุฒสามดาวเลยนะครับ ตาอยู่ที่สอง ก็เป็นเซตประมาณนี้นะครับผม อ่า มีราชาทะเลลึก มีพูลิพลิเซนเนอร์ ประมาณนี้ครับผม หลักๆก็ ก็ตัวละครไม่เท่าไหร่ เอ้ย Heavy Tank เหรอ ผมว่าเอา Heavy Tank ใส่แทนหน้ากากหวานน่าจะสวยกว่านะ ใส่ไปได้ปะการ์ดวงกาบัฟเนี่ย ใส่ไปก่อน เอช พี โอ้โห แต่ของยังไม่ได้อัพเยอะเลยอะ แต่ลองเอาเข้าดูป่ะ Heavy Tank นะ ตีธรรมดา เอาเข้าแทนหน้ากากหวานอะไรแบบนี้นะครับ อ่า พลังลดมาแต่ว่ามีโล่นะ เอาโล่ใส่ให้วัคซีนแมวแล้วกัน โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองสู้ดู อ่า ลองสู้ดูนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง พลังเราอยู่ที่ เก้าแสน นะ อ่า โอเค เราสู้กับคนเท่าไหร่ดี เจ็ดแสนป่ะ แปดแสน ก่อนป่ะ แปดแสน เบาๆก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ไต่ๆไปนะ แล้วก็สู้กับคนหนึ่งล้านอะไรประมาณนี้ โอเคกดคูณสามไปแล้วก็ออโต้มือมีดจากขุมนรกครับผมสับหน้าไปหายไปสองตัววัคซีนแมวตีธรรมดาระเบิดไปวัคซีนแมวตอนนี้ตัวใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับเด็กโรยแขนระหม่านไป สวยงามครับผมติดบทขยี้ไป หมัดฮุกอาชูร่าครับเลือดไม่ลดแต่อันติฮิวเลือดแล้วนะโอเค เด็กโรยแขนระหม่านมาครับผมแน่นอนว่าต้องโดนสะท้อนไปนะ โดนสะท้อนไป เป็นไงอือยังไม่ตายนะครับราชาทะเลลึก ไม่เป็นไรครับผมราชาใต้ดินอันติมาโดนสะท้อนไปอือก็ยังไม่ตาย โอ้โหตีราชาใต้ดินเราตายเลยแทงท็อปต่อยไปครับผมเพิ่มโล่เป็นที่เรียบร้อยเอ้ย heavy tank หรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอะ แรงจนตายเลยนะครับ โอ้โหเกินไปเข้าสู่รอบที่สองครับผม มือมีดจากขุมนรกครับไม่รอดครับผมอืมเป็นไงล่ะ อ่าวัคซีนแมวครับผมตอนนี้ฉีกสะบั้นครับ ระเบิดไปอืมเรียบร้อยครับผม โอ้โหถ้าวัคซีนแมวได้ ulti ตั้งแต่รอบแรกนะ น่าจะจัดการได้เร็วๆอยู่นะครับ อ่าสู้กับใครดีพลังหนึ่งล้านล่ะ อ่าเก้าแสนสามก่อนละกันนะครับโอ้โหกรอบทองกันทั้งนั้นเลย ถอดของด้วงใส่ให้วัคซีนแมวจะดีหรือเปล่า โอเคมือมีดจากขุมนรกครับผม อืมสับไม่ตายเราโดนสะท้อนนะเมื่อกี้นะระเบิดไปตุ้ม เด็กตีธรรมดาอือหือไม่ติดสถานงสถานะอะไรเลย อ่ะโอเคได้แล้วครับผมราชาใต้ดินน่าจะ ulti นะ ฮัตสึเมกิ ulti มาโดนสะท้อนไปนะครับ นิดนึงนิดนึงแล้วก็ราชาใต้ดินพิโรธครับ ติดเผาไหม้ไปครับผมตอนนี้ Heavy Tank ตีธรรมดาโอเคสร้างโร่นะครับผมอะตอมิกปาดมา โอเคโร่แตกนะครับแต่ว่าตัวละครเรายังไม่ตายสักตัวเลย แองเจิลทะลวง จักรพรรดิเด็กอือหือไม่รอดนะครับ ราชาใต้ดินตีธรรมดาไปเข้าสู่รอบที่สองครับผมมือมีดจากขุมนรกครับสับไปอือหือตายครับผมแล้วก็วัคซีนแมวครับผมตอนนี้ฉีกสะบั้น ระเบิดไปตุ้ม ยังเหลือเลือดอยู่ครึ่งหลอดนะครับผมหมัดฮุกอาชูรา อ่าเลือดเด้งกลับมาแล้วครับตอนนี้ราชาใต้ดินตีธรรมดาอะตอมิกมา ตัดอะตอมครับผมตุ๊บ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 เป็นไงสะท้อนไป สะท้อนไปยังไม่ตายนะครับแล้วก็มือมีดจากขุมนรกครับผม เอ็ม วี พี จริงๆครับผมบาคุซัน SSR+ ของเรา โอเคสู้กับใครต่อดีพลังหนึ่งล้าน ขอหนึ่งล้านต้นๆอ่ะโอเคมีบาคุซันเหมือนกันไม่รู้จะไหวหรือเปล่าแต่ลองสู้กันดูแล้วกันนะครับ โอเคมือมีดจากขุมนรกครับผม อืมสับไปบาคุซันเขาตายสวยงามครับผมพลังจิตทะลวงทัตสึมากิ โอเคสะท้อนไปนิดนึงนะ อ่าสะท้อนไปนิดนึงแล้วก็มาแล้วครับตอนนี้ฉีกสะบั้นครับได้อันติแบบเต็มๆสักทีระเบิดไป ตุ้มหายไปเลยนะครับผมแต่ละตัวเกินเกินครึ่งหลอดกันทั้งนั้นเด็กรถแขนโอนมันไปสวยงามครับผมติดบทขยี้ด้วย หมัดฮุกอาชูราครับเป็นไงเป็นไงโอ้โหด้วงไม่ยอมตายนะ หมัดฮุกอาชูรากลับมาอือหือเป็นไงด้วงเราโอ้โหด้วงเราตายน่าเสียดายจริงๆเห็นวิแทงเราก็ตายแล้วนะครับตอนนี้ โอ้เดี๋ยวบาคุซันเขาก็กลับมานะเนี่ยบิสคิงอันติครับ บาคุซันเราไม่รอดนะครับเข้าสู่รอบที่สองบาคุซันกลับมาครับผมแล้วก็มือมีดคุมนรกครับผม สับไปตายเหมือนเดิมครับบาคุซัน ฮัตซึมากิพลังจิตทะลวงมา จะไหวหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยไหวอยู่นะครับไหวอยู่บิสคิงตีโอเคแล้วก็ฉีกสะบั้นครับผมของวัคซีนแมว อืมพลังเยอะกว่าก็ไม่กลัวนะครับวัคซีนแมวก็ เอ็ม วี พี ไป อีกสักรอบมาขอพลังเยอะกว่านี้แต่แค่นี้ก็ลำบากแล้วนะเอาตรงแค่นี้ก็ลำบากละจะให้สู้อีกเหรอ อ่ะลองสู้ดูละกัน โอเคมาขอความเร็วเราเยอะกว่าก็พอใจละ โอเคมือมีดขุมนรกครับผมจัดการอะตอมิกได้จะดีมากสวยงามครับผมจัดการอะตอมิกได้หน้ากากหวาน ulti ใส่จักรพรรดิเด็กไม่รอดนะครับจักรพรรดิเด็กของเรา แล้วก็วัคซีนแมวครับผมตอนนี้ฉีกสะบั้นครับ ระเบิดไป ตูมอืมตัวใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ราชาใต้ดินพีโร่ครับผมตอนนี้ ตัวสะท้อนไป นิดนึง โอเคมาทุกอาชูราครับผม แม็กสายฟ้าเป็นไงแม็กสายฟ้ายังรอดอยู่นะครับตีมาโดนสะท้อนไปอืมแม็กสายฟ้าตีมาตายเองครับผมยุงตีมาโดนสะท้อนไปอืม ราชาใต้ดินตีธรรมดาครับผมเข้าสู่รอบที่สองยังยังนะครับเฮฟวี่แทง ulti ได้เหรออืมสวยงามครับผมเฮฟวี่แทง ulti สร้างโล่นะ จีนัทกลับมาครับแล้วก็บาคุซันครับผมมือมีดจากขุมนรกครับสับไปอืมเป็นไงล่ะ วัคซีนแมวครับผมตอนนี้ฉีกสะบั้นครับ ระเบิดไป ดวงเราก็ตายด้วย จีนัทฮิวให้ตัวเองเหรอเฮฟวี่แทงตีโอเคมีโล่นะครับ มือมีดขุมนรกครับไม่รอดครับผมบาคุซันนี่ของจริงครับไอดีนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลย การตีบอสก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรมากนะ โอ้โห ของโคตรดีประชดนะครับ การตีบอสก็ไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะเซตที่ใช้ตีบอสก็ ก็ประมาณนี้แหละ เอาจีนัทมาน่าจะดีกว่านะจีนัทเรามีหรือเปล่า ด็อกเตอร์จีนัทหนึ่งดาวเองเหรอ เอาเอาสองดาวได้ปะอย่างน้อยทำเป็นสองดาวก็ยังดีนะ ปลดล็อกพาสส่งพาสซีดอะไรแบบนี้สองดาว หนึ่งดาวมันขายขำเกิน โอเคมาปลดล็อกพาสซีดนะครับผมให้เป็นสองดาวเลยแล้วกัน โอเคพลังเพิ่มด้วยนิดนึงนะครับทีมของเรา การตีบอสใช้จีนัทน่าจะโอเคกว่าป่ะ โอเค ตัวบทขยี้เอาเป็น บอลทองมันต้อง ulti ไง อ่าบอลทองมันต้อง ulti เรามีโซนิกป่ะ โซนิกโซนิกโซนิก อือหือ เราไม่มีโซนิกนะ ก็น่าเสียดายจริงๆที่ไม่มีโซนิกนะครับผมโอ้โหปะก็ไปแบบนี้แหละ ตัวที่ให้ ulti ก็น่าจะเป็นบาคุซันหน้ากากขวานน่าจะไม่ได้ ulti นะครับโอเค พลังจิตขึ้นหิน อ่าตายครับผมวัคซีนแมวเรา โอเคแล้วก็มือมีดขุมนรกครับ สับไปอยู่ที่ห้าล้าน ห้าแสนหรือห้าล้าน <laughs> น่าจะห้าแสนนะครับบัฟอ่าให้หน้ากากหวานแล้วกัน ดีปะ ตีธรรมดาโอเคติดรับ damage โอ้พลังงานมีแค่นี้เองเหรอ มือมีดขุมนรกครับผม โอเค สี่ล้านสี่สี่แสนแล้วมั้งสี่แสน เออบัฟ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 ความเร็วให้ใครนะเสียงสั่นเลย buff ความเร็วให้ลูกกระจอก โอเคประมาณนี้ยากละยากละ การตีบอสอาจจะจัดได้ดีกว่านี้ผมอาจจะจัดได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวละครมีจำกัดนะ อ่าโอเค damage ที่ตีบอสก็คือสี่ล้านสามนะครับผม ก็ ไอ ดี นี้นะครับขายที่สองร้อยสามสิบบาทนะเป็น ไอ ดี บาคุซันแล้วก็วัคซีนแมวนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
Eight.